แล้วเดี๋ยวมันน้ำเงินแล้วเข้าคูณไพ่คู่ด้วยเรารอดูได้เลยท่านผู้ชม เดี๋ยวดูดิ มาแล้วไพ่คูณนี่ไง โอ้โหยังไงไพ่คู่อีก แต้มมาฮะเกิน4แต้มหน่อย เอา มาดีมาดี
คำเตือนวิดีโอนี้ห้ามเด็กต่ำกว่า 18 ปีรับชมคนเดียวแต่5คลิปนี้มันยอดเยี่ยมและเท่มากก็เรียกเพื่อนพี่น้องปู่ย่าตายายพี่น้องชาวโลกชาวภูโตทุกท่านมารับชมกันได้เลยนะครับผม
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งหลายนะวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วไม่ได้เจอกันนานหรือเจอกันบ่อยหรือยังไง แต่วันนี้ที่ผมจะมาเล่นนะ แต่ผมว่าห่างเหินเป็นนานแล้วนะ บาคาร่าสายฟ้าเอ้ย ไม่ช่องนี้ไม่แนะนำน้องๆหนูๆให้ทำตามนะจ๊ะบอกไว้ก่อนเด้อเด็กที่ต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ ไม่แนะนำให้ทำตามว่าแล้วเข้าไปเลยดีกว่าโย่ เอ้ย วันนี้มาทุน 30,000 นะท่านผู้ชมมากับทุน 30,000ไม่ขออะไรมากนะไม่ขออะไรมาก ไม่ขออะไรมากแต่ตานี้แทงไม่ทันนะคูณ4มา2ใบเนี่ย คูณ4มา2ใบเนี่ยเอ้ย มาแล้ว5ใบ1ใบ โอ้โห เฮ้ย ไม่ทันนะท่านผู้ชมเอ้ย มันจะมาอะไรต่อวะ ไปไม่ถูกเลยฮะไปไม่ถูกเลย ขอตามน้ำเงินคนอื่นเข้าไปแล้วกันนะตามคนอื่นไป เหมือนเดิมฮะโดนตุ๋ง 1,000 บาท 20% นะโอ้โห โอ้โหคูณ8มา ถ้าเข้าตาแรกนะก้าวมา เอ้ยหูแม่งไพ่คู่อ่ะ หูแม่งไพ่คู่อ่ะ ไพ่คู่แล้วไง เอ้าก็มาดิครับ ไม่ต้องก็ได้นะไม่ต้องก็ได้ ไพ่คู่ผมลืมแทงไปเลยนะไม่ได้เล่นนานนะไม่ได้เล่นบาคาร่าสายฟ้านานนะ เอาผมลืมนะ <laughs> มัวแต่ดูฮะมัวแต่ขิงอยู่มัวแต่ขิงอยู่ ต้มข่าต้มตะไคร้อยู่นะเมื่อกี้ มัวแต่ลีลาเหลือเกินนะ เอ้ย ชื่อก็บอกอยู่นะชื่อช่องก็บอกอยู่นะว่า Evolution X No 1 จะบวกกันเท่าไหร่นะวันนี้จะบวกกันเท่าไหร่ ขอติ๊กดูก่อนนะ โอ้หน้าแดงจัดๆฮะหน้าแดงจัดๆคนอื่นเขาไปแดงกันนะ เอ้ยโอ้โหไพ่คู่ไม่ทันนะ คนอื่นเขาน้ำเงินกันนะแต่ผมชอบแดงนะตอนนี้ผมชอบแดง โอ้มาคูณแค่นี้เอง โอ้โหดูดิสายไพ่คู่ฝั่งนู้นไม่ทัน โอ้ได้เสมอฮะไม่เป็นไรฮะยังดีฮะ ยังดีนะยังดี อยู่ทุนหรือเปล่าเมื่อกี้ อยู่ได้มา800ได้มา800นะ ไปแดงซ้ำฮะไปแดงซ้ำ ไปเหมือนเดิมฮะ ตรงตอนนี้โดนไป 1,300 ฮะท่านผู้ชม <laughs> 1,300 แต่ถ้าเขาคูณมามึงรู้เรื่องเลยเมื่อกี้โหแม่งไพ่คูณไม่ไพ่คู่ไม่ทันนะ
ตกหนักเหลือเกินนะ
เอา นิ่มๆมานิ่มๆ กำไร 1,000 หน่อยๆ ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไร ถ้าเขาคูณมาตาไหนมึงรู้เรื่องแต่ผมรู้สึกว่าชอบแดงอีกฮะตานี้ ผมชอบแดงไปอีกนะ ไปเหมือนเดิมฮะไปเหมือนเดิม ถ้าเข้าแดงมาหรือไพ่คู่มาด้วยนะรู้เรื่องเลยผมบอกไว้เลยนะ แล้วถ้าเข้าใบคูณด้วยนะรู้เรื่องคูณ8นะฮะคูณ8คูณ8แล้วไพ่คู่หรือเปล่า ไพ่คู่มาแล้วฮะผมบอกแล้วนี่ไง เอา โอ้โหผมบอกแล้วมันเป็นอย่างนี้แหละ แม่นยังกระจับวางนะท่านผู้ชมแม่นยังกระจับวาง เอาดีเอาดีเอาดี แดงอีกฮะผมชอบแดงนะตอนนี้แดงอีกรอบหนึ่ง ไพ่คู่ตานี้ไม่มาฮะไพ่คู่ตานี้ไม่มาเสมอไปดีกว่าเสมอไปเด เสมอไอ้ไพ่คู่ออกไปแล้วนะ ไม่ลงให้เสียค่าตงไป อันนี้มันคงไม่มาหรอก นี่โอ้โหไพ่คู่ไอ้เหี้ย โอ้โหเสียดายจัดฮะท่านผู้ชม โอ้โห แม่งเอ้ย เสียดายจัด เสียดายจัดฮะเสียดายจัด
You're listening to DJ
ตอนนี้ไม่แน่ใจนะตอนนี้ไม่แน่ใจ เสมอไอ้ไพ่คู่2ใบไอ้2รอบติดเลย แม่งทำร้ายจิตใจผมจะจัดโอ้คูณตานี้มาเยอะครับท่านผู้ชมคูณมาเยอะนะตอนนี้ ไพ่คู่อย่ามาให้เจ็บใจนะ โอ้โหแม่งป๊อก8ฮะท่านผู้ชมโอ้ตอนแรกผมก็จะไปน้ำเงินนะ แต่ผมเห็นแม่งไปไอ้นี่กันเยอะจัดเลย โอ้ยโดน2ตาติดเลยฮะท่านผู้ชมโดน2ตาติดเลยฮะ มาดิ มาดิ หนักหน่อยฮะตอนนี้หนักหน่อย เน้นได้คืนฮะเน้นได้คืน
Four lightning
แต่ลืมตรงมาเลยฮะ
730 Good luck.
ไพ่คู่สองฝั่งนะมึง ไพ่คู่มาแล้วมาดิอุ้ยแล้วใส่ไป 1,000 บาทฮะท่านผู้ชม โอ้โห
Player we got the 3
แต่โดนแดงฮะ แม่งเอ้ย
Oh no,
ไม่ได้คิดเลยนะ ต้องคิดหน่อยแล้วเหมือนเดิมแล้วต้องคิดเหมือนเดิมแล้ว แดงฮะตอนนี้ไม่มีอะไรมากเลยใส่แม่ง10,000อ่ะ
3
มาดิ เอาคืนหน่อยฮะตาเอาคืนหน่อย ขอเข้าคูณจังๆหน่อย
Three lightning cards for the
ขอเข้าคูณจังๆหน่อยนะ ให้คูณอีกเปล่า
Lightning
มาดิ
Bank
เอาดิเอาดิ
My compliments to 305 of you. Super power, one off
เฮ้ย
3, 4,
ผมว่าน้ำเงินนะตอนนี้ผมว่าน้ำเงิน คนอื่นเขาไปแดงกันฮะผมชอบน้ำเงินนะตอนเนี้ย ยังไงผมก็ชอบน้ำเงินนะตอนเนี้ยยังไงผมก็ชอบน้ำเงินนะ แล้วเดี๋ยวมันน้ำเงินแล้วเข้าคูณให้คู่ด้วยเรารอดูได้เลยท่านผู้ชม เดี๋ยวดูดิ มาแล้วไพ่คูณนี่ไง โอ้โหยังไงไพ่คู่อีก แต้มมาฮะเกิน4แต้มหน่อย เอา มาดิมาดิผมบอกคุณแล้วว่าแม่งต้องมาเอา เอา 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 เอาดิ ได้คืนแล้วท่านผู้ชม ได้คืนเลยฮะ มาดิ แต่เสมอไปครับตอนนี้ เบาๆพอละเบาๆมากับทุน 30,000 ฮะตอนนี้บวกมา 40,000 41,000 เอาไพคูณมาอีกแล้วฮะไพคูณมาอีกแล้ว 5 6 7 มา โอ้โห ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไร รู้สึกใจคอไม่ค่อยดีนะต้องเลิกแล้วนะ ต้องเลิกแล้วต้องเลิกแล้ว ใส่ไพ่คู่ไปใส่เศษแค่นี้ พอแล้วพอแล้ว พอแล้วนะ ไม่ใส่น้ำเงินแดงนะใส่ไพ่คู่ฮะเน้นไพ่คู่เน้นไพ่คู่ เน้นไพ่คู่ฮะ ไอ้ไม่มีไพ่คู่ฮะพอแล้วท่านผู้ชมพอนะฮะได้รู้จักเลิกนะอย่าไปโลภฮะผมบอกไว้เลยว่าไม่เคยโลภนะ ถ้าไม่โลภนะมีแต่ได้กับได้นะท่านผู้ชม Evolution X No 1 ก็กล่าวขอบคุณที่เข้ามารับทุกคนที่เข้ามารับชมนะใครมีอะไรดีๆแนะนำหรือสูตรใหม่ดีๆอะไรเกมใหม่แนะนำ หรืออยากให้ผมเล่นเกมอะไรเนี่ยคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะบ๊ายบายนะท่านผู้ชมบ๊ายบายครับ